ทดสอบทดสอบ 1 2 3ฮัลโหลฮัลโหล <coughs> มีเรื่องต้องบอกกันนิดนึงก่อน เกมนี้กินสเปคเครื่องสูงมาก คอมผมเล่นไม่ไหว เย้ สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ วันนี้เรามากับร้าน Rabbitzilla ร้านขายเกมสตรีมออนไลน์ สั่งซื้อง่าย ได้เกมไว ราคาถูกใจ แล้วก็แม่ค้าน่ารัก และสปอนเซอร์SayOuiMinecraft ผู้ให้บริการเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ออนไลน์ สังคม Minecraft ที่ละมุนละไมที่สุดใน 3 โลก แล้วก็พุ้งพิ้งเป็นอันดับ 2 ของจักรวาล ใครอย่าพิมพ์คอมเมนต์ถามนะว่าอันดับที่ 1 เป็นใคร ผมก็สโลแกนมั่วกับผมไปเรื่อยนั่นแหละ ทีนี้ในวิดีโอนี้เรามีเรื่องต้องคุยกันเยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะต้วมเตี้ยม แต่ว่าจะต้วมเตี้ยมให้เร็วที่สุดนะ โดยอย่างที่บอกในตอนแรกก็คือ ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับ เครื่องคอมผมเล่นไม่ไหว แล้ววิดีโอนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะเป็น walk through หรือว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องในตัวเกม มันเป็นเรื่องราวก่อนหน้านั้น แล้วก็นอกเหนือจากนั้นด้วย ทีนี้ย้อนกลับไปสมัยที่ผม cast Assassin's Creed ภาคที่ 1 ตอนนั้นผมทำเป็นวิดีโอ walk through ตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ว่ามันจะมีวิดีโอหนึ่งที่แปลกๆ คือมันจะไม่ได้พูดถึงเนื้อเรื่องในตัวเกมเลย แต่ว่าจะเป็นวิดีโอที่พูดถึงฉากหลังของเกม ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นน่าจะเป็นวิดีโอ part ที่ 5 ซึ่งจะพูดถึงเรื่องราวของสงครามครูเสดใช่ไหม มีใครเคยดูแล้วจำได้กันหรือเปล่า คือในเกมภาคหนึ่งฉากหลังของเกมคือสงครามครูเสด เพราะฉะนั้นผมก็เลยเล่าเรื่องของสงครามครูเสดที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์จริงๆ ตั้งแต่ต้นจนจบไปก่อน เพื่อให้เราเข้าใจยุคสมัยที่เราดำเนินอยู่ในตัวเกม แล้วพอเรารู้เรื่องราวทั้งหมด พอเราเล่นเกมต่อไปเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตามประวัติศาสตร์ หรือว่าสิ่งที่ Ubisoft ใส่เข้ามาเพื่อให้เกิดเป็นสีสันในตัวเกม แล้วนั่นจะเป็นเป้าหมายของวิดีโอนี้ เพราะว่าผมจะเล่าเรื่องราวของการปฏิวัติฝรั่งเศส ซึ่งเป็นฉากหลังของเกม Assassin's Creed Unity พอเล่าจบปั๊บน้องๆ ก็จะได้รู้เรื่องราวคร่าวๆ ของประวัติศาสตร์ที่เป็นฉากหลังของเกม แล้วทีนี้ก็ต้องฝากน้องๆ ที่มีเครื่อง PS4 มี Xbox One หรือว่ามีเครื่องคอมแรงๆ เนี่ย เล่นเกมนี้แทนผมที คือถ้าเกิดน้องๆ ได้เล่นเกมจริงๆ มันจะมีเรื่องราวของกลุ่มนักฆ่าตบตีกันกับกลุ่มเทมเพลาเหมือนเดิมใช่ไหมตามสไตล์ของซีรีส์นี้ แต่เราจะมีเรื่องราวของการปฏิวัติฝรั่งเศสควบคู่ไปตลอดทางด้วย เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้เราเอาเรื่องราวของการปฏิวัติฝรั่งเศสก่อน แล้วพอน้องๆ ได้ไปเล่นเกมจริงๆ หรือไปดูวิดีโอที่channel ไหนก็ตาม น้องๆ จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประวัติศาสตร์ แล้วตอนที่อาโนพระเอกของเราวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย มันอยู่ณจุดไหนของการปฏิวัติฝรั่งเศส อ่ะทีนี้เราจะเข้าวิชาสังคมกัน เราจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์การปฏิวัติฝรั่งเศส โดยผมจะแบ่งออกเป็น 3 บท เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจ บทที่ 1 บทแรกจะเป็นเรื่องราวของที่ไปที่มาสาเหตุต้นทางว่าทำไมถึงมีการปฏิวัติเกิดขึ้น ทีนี้มันไม่ได้เกิดแบบฉับพลันแล้วก็ไม่ได้เกิดจากสาเหตุใดสาเหตุเดียวแต่มันเกิดจากเรื่องราวทั้งหมดมาหลอมรวมกันแล้วก็หมักหมมมาเป็นเวลานานซึ่งก็คือจะเป็นเรื่องราวของสงคราม7ปีที่ฝรั่งเศสมีกับอังกฤษ คือนับตั้งแต่ปีคศ 1765 ไปถึง 1763 เนี่ยฝรั่งเศสกับอังกฤษตบตีกันมาโดยตลอดทำสงครามต่อเนื่องกันยาวนาน7ปีแล้วหลังจากสงคราม7ปีตรงนั้นฝรั่งเศสก็ยังไปร่วมกับสงครามประกาศอิสรภาพของอเมริกาด้วย เรียกว่าฝรั่งเศสตกอยู่ในสภาวะสงครามยาวนานมากๆแล้วเพื่อให้เข้าใจง่ายอยากให้น้องๆมองว่าประเทศประเทศหนึ่งก็เหมือนกับบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งคือจะมีหัวหน้าจะมีคณะตัดสินใจจะมีคณะกรรมการบริษัทจะมีทรัพยากรจะมีบุคลากรอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหมแล้วเจ้าสงคราม7ปีรวมถึงสงครามประกาศอิสรภาพอเมริกาเนี่ยทำให้ฝรั่งเศสใช้เงินทุนแล้วก็ทรัพยากรของตัวเองเนี่ยหมดไปมหาศาลจนกระทั่งประเทศเนี่ยแทบล้มละลายเลย มันจะเหมือนบริษัทฝรั่งเศสพยายามจะไปลงทุนในสงครามเพื่อคิดว่าเราจะได้อะไรกลับมาเป็นกำไรทีนี้การลงทุนไปมันจะลงทุนทั้งเงินภาษีจำนวนมากในการซื้อยุทโธปกรณ์ในการใช้เพื่อซื้อเสบียงต่างๆและยังต้องสูญเสียบุคลากรจำนวนมหาศาลในการไปเป็นทหารแล้วก็ตายในนั้นอีกต่างหากด้วย ทีนี้ในยุคสมัยนั้นฝรั่งเศสปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข คุ้นๆใช่ไหมเพราะประเทศไทยเราก็เคยปกครองแบบนี้เหมือนกันโดยไฮไลท์ของการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยก็คือมีการแบ่งชนชั้นหรือที่เมื่อก่อนของไทยเราเรียกกันว่าการแบ่งวรรณะแต่ว่าที่ของฝรั่งเศสเนี่ยเขาเรียกว่าการแบ่งเป็นฐานันดรต่างๆแน่นอนว่าที่สูงที่สุดก็คือพระมหากษัตริย์แต่ว่าในฐานันดรที่1ของฝรั่งเศสเนี่ยก็คือพวกนักบวชต่างๆที่ไม่จำเป็นจะต้องทำงานได้รับเงินบริจาครัวๆแล้วรายรับทุกอย่างไม่จำเป็นจะต้องเสียภาษี คิดภาพออกไหมเหมือนวัดบ้านเรานะครับที่วัดไหนดังๆจะมีการได้รับเงินบริจาครัวๆถือเป็นการให้โดยเสน่หาไม่มีการหักภาษีวัดก็เลยรวยโฮกๆอะไรแบบนั้นไป ส่วนฐานันดรที่2จะเป็นพวกขุนนางแล้วก็ชนชั้นสูงที่จะมีสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินต่างๆสามารถโอนถ่ายที่ดินได้แล้วก็ได้รับการยกเว้นภาษีแล้วก็ฐานันดรสุดท้ายฐานันดรที่3ก็จะเป็นประชาชนธรรมดาที่ไม่มีอภิสิทธิ์อะไรเลยแล้วก็เสียภาษีรัวๆทีนี้อยากให้น้องๆวางปากกาลงก่อนไม่มีใครถือปากกาแต่แรกแล้วใช่ไหมมองไปที่กระดานมองไปที่คุณครูอยากจะให้น้องๆลองจินตนาการดูว่าถ้าน้องๆเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งในฐานันดรที่3เป็นแค่ประชาชนธรรมดาอยู่ในประเทศฝรั่งเศส แต่ครอบครัวของน้องๆจะดวงกุดนิดนึงตรงที่ว่ามาอาศัยอยู่ในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นพ่อของน้องๆที่มีอายุถึงเกณฑ์เนี่ยจะต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารก่อนเลย หรือถ้าน้องๆมีพี่ชายที่อายุถึงเกณฑ์ก็จะโดนหางเล่ตามไปด้วยหรือถ้าน้องๆอายุถึงเกณฑ์เองด้วยน้องๆก็จะกลายเป็นทหารด้วยเหมือนกันเรียกง่ายๆว่าไม่ว่าน้องๆมีผู้ชายกี่คนที่ทำงานหาเงินได้ก็จะถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารหมดทำให้กำลังหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวเนี่ยไม่เหลือเลยสักคนเดียว ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คนที่เหลืออยู่ในครอบครัวก็คือคุณแม่ คุณแม่ต้องหาเลี้ยงครอบครัวแล้ว แล้วทีนี้ในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยผู้หญิงถือว่ามีสิทธิ์น้อยมากๆเลยนะครับ แม้ในช่วงหลังการปฏิวัติไปแล้ว ก็ยังมีคำพูดติดปากที่ว่าผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งหรือว่าออกความคิดเห็นใดๆด้วยซ้ำในสังคม แม้กระทั่งถ้าเกิดจะออกไปหางานทำนอกบ้านเนี่ยต้องได้รับการยินยอมจากสามีก่อนด้วย แต่ทีนี้ในกรณีที่สามีไปรบเนี่ยผู้หญิงจะต้องออกไปหางานทำแต่ก็จะไม่ได้รับเงินเดือนหรือว่ามีงานที่มากพอ หรือว่ามีงานที่หลากหลายพอให้หานัก เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ต้องทำเงินเดือนก็จะได้ไม่เยอะด้วย แล้วอย่าลืมว่ามันมีการแบ่งฐานันดรด้วย เพราะฉะนั้นพอคุณแม่ไปสมัครงานกับพวกชนชั้นสูงที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องหยิบยื่นสวัสดิการใดๆให้กับคุณแม่เราเลย เงินเดือนก็ไม่มีค่าแรงขั้นต่ำ เขาให้เท่าไหร่เราก็ต้องได้เท่านั้น ไม่มีปากมีเสียงใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราจะได้รายได้กระจิ๋วหลิวมากๆ วันๆได้แต่ดมกลิ่นขนมปังแทนข้าวเป็นวันๆ ความชีช้ำยังไม่หมดเท่านี้ สมมุติว่าน้องๆมีน้องชายหรือน้องสาวอยู่อีก รับรองว่าไม่มีทางได้รับการศึกษาเลย เพราะว่าพ่อไม่อยู่ แม่ไม่มีเงินส่งเสีย แล้วคุณครูเองดีไม่ดีจะถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นอนาคตมืดมนสุดๆ และนี่เป็นความชีช้ำที่ไม่ได้มาแค่แวบเดียว แต่จะมา 7-8 ปีต่อเนื่อง ตราบใดเท่าที่ประเทศยังอยู่ในภาวะสงครามอยู่ แล้วที่เก๋กว่านั้น ในระหว่างที่กำลังขัดสนกันสุดๆอยู่อย่างนี้ปั๊บเนี่ย ก็จะมีสรรพากรมาที่บ้าน มาขอเรียกเก็บภาษีอย่างสาหัสอีกด้วย เพราะว่าจำเป็นจะต้องใช้เงินเพื่อไปทำสงครามต่อ หรือถ้าเกิดครอบครัวของน้องๆเก๋กว่านั้น ก็จะมีคนที่ไม่ใช่สรรพากรมาเคาะประตูบ้าน แต่จะเป็นสารวัตรทหารแทน เพื่อที่มาแจ้งข่าวว่า พ่อของน้องๆตายแล้วนะทำไมพ่อน้องๆไม่เก่งเลยล่ะ เอาศอกกระทุ้งพุงน้องๆ ไม่เก่งเลย นูบอะไปยังสงครามยังไม่ทันจบเลยตายซะแล้ว หรือวันดีคืนดีวันนี้พ่อตายอีก3วันมาใหม่ เฮ้หวัดดีรอบ2พี่ชายตายแล้วนะ ทำไมเชื้อไม่ทิ้งแถวเลย คิดภาพออกไหม หรือถ้าเราไปรบซะเองสักวันหนึ่งกลับมาใหม่บอกว่า น้องตายแล้วนะ มาบอกแม่เราทำไมลูกคุณห้วยห่วยนูบนูบกากาก คิดภาพออกไหม แล้วแม่เราก็จะเจอแบบนี้ ครอบครัวเราก็จะเจอแบบนี้ ยาวนานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย นี่คือความโหดร้ายของภาวะสงคราม แล้วมันไม่มีทีท่าว่าจะจบ รวมถึงต่อให้มันจบ เราก็ไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก คิดภาพออกไหม พ่อตายไปแล้วนี่ แล้วแม่จะปั๊มลูกเพิ่มเหมือนเดิมได้ยังไง หรือต่อให้ไปแต่งงานใหม่มีลูกขึ้นมาใหม่ ก็ไม่ใช่ลูกคนเดิมที่เคยตายไปแล้วด้วย ใช่ไหม ชีวิตไม่มีทางเหมือนเดิมอีกแล้ว แล้วก็มีแต่ความขัดสน แล้วก็มีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ดีตลอดเวลา แล้วเหนือสิ่งอื่นใด นี่แค่การสมมุติเท่านั้น สงครามมันยังไม่จบ แล้วความขัดสนยังดำเนินอยู่ทุกวัน ในขณะเดียวกัน ในขณะที่ฐานันดรที่3ของพวกเราเนี่ยกำลังย่ำแย่ แต่ชนชั้นสูง แล้วก็พวกนักบวชต่างๆ ยิ่งไม่ต้องนับไปถึงชนชั้นกษัตริย์ ทุกคนกำลังอยู่กันแบบแฮปปี้หลั่นล้า คือมันเป็นลักษณะเด่นของสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็คือ คนจนจะยิ่งจน คนรวยก็จะยิ่งรวย คือฐานันดรที่2พวกชนชั้นสูงแล้วก็ขุนนางเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องส่งลูกหลานของตัวเองไปร่วมรบยกเว้นว่าอยากจะไปสร้างชื่อเสียงถ้าส่งไปก็ไม่ได้เป็นทหารเดินเท้าธรรมดาได้เป็นทหารนายยศสูงๆก็ไม่ต้องไปรบเองออกแผนต่างๆคอยชี้คำสั่งเฉยๆก็พอพวกฐานันดรที่1พวกพระต่างๆยิ่งไม่ต้องสนใจเลยสบายบือแล้วในช่วงที่เป็นสงครามเนี่ยแม้แต่กษัตริย์เองก็ยังทำการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในตอนนั้นจะมีการสร้างพระราชวังแวร์ซายขึ้นมาด้วยที่แบบหรูหราอลังการในขณะที่ทุกฐานันดรกำลังอยู่กันแบบสุขสบายมีเฉพาะฐานันดรที่3ที่เป็นพวกประชาชนธรรมดาเท่านั้นแหละครับที่ได้รับผลกระทบจากสงครามรัวๆแล้วเมื่อมันเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆชาวฝรั่งเศสก็เลยลุกขึ้นฮือเพื่อเรียกร้องในสิ่งที่พวกเขาไม่เคยได้ก็คือความเท่าเทียมกันทางสังคม ทีนี้ในบทที่2จะเป็นเรื่องราวของการปฏิวัติแล้วโดยพอพูดถึงการปฏิวัติฝรั่งเศสหลายๆคนมักจะพุ่งไปที่การบุกคุกบาสติลทันทีเลยแต่ที่จริงแล้วมันมีเรื่องราวเล็กๆเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นแล้วก็มีเรื่องราวที่สำคัญกว่าตัวคุกบาสติลเกิดขึ้นหลังจากนั้นด้วย ทีนี้เรามาเริ่มกันจากเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์คุกบาสติลแต่ว่าเกิดขึ้นในวันเดียวกันก็คือในวันที่14กรกฎาคม1789ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนกรุงปารีสเนี่ยบุกเข้าไปที่ค่ายของทหาร โดยเหตุการณ์โจมตีในวันนั้นไม่มีการนองเลือดเกิดขึ้นเพราะว่าทหารเนี่ยรู้สึกเห็นใจประชาชนอย่าลืมว่าทหารก็คือคนที่คัดมาจากประชาชนถูกเกณฑ์มานั่นแหละพวกเขาเข้าใจหัวอกของประชาชนเพราะฉะนั้นก็เลยทุกคนเอาแต่ยืนนิ่งๆไม่ขัดขืนปล่อยให้ประชาชนเนี่ยปล้นค่ายทหารแล้วก็ได้ปืนไปกว่า 30,000 กระบอก แต่ ได้เฉพาะในส่วนของปืนเท่านั้นไม่ได้กระสุนแล้วก็ดินปืนตามมาด้วยคือมันเป็นแค่ค่ายทหารที่อยู่ในกรุงปารีสซึ่งเป็นเมืองหลวงเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรบเดี๋ยวนั้นมันแค่เป็นที่เก็บยุทโธปกรณ์เฉยๆอารมณ์เหมือนกับสมมติว่าพวกเรารวมพลกันแล้วไปบุกค่ายรอดอคือไม่ใช่เขาชนไก่นะค่ายรอดอที่เราไปฝึกกันแบบที่ใครที่มันแบบว่าของผมไปฝึกแถว วิภาวดีรังสิตตรงดินแดงอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นถ้าเราไปปล้นเราก็จะได้ปืนสั้นเล็กยาวคนละกระบอกติดมือกลับมาเก่าๆไม่มีกระสุนใช่ไหมอารมณ์ประมาณอย่างนั้น จบจากค่ายทหารกองทัพประชาชนก็บุกไปที่คุกบาสติลกันสักที ทีนี้คุกบาสติลมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ในตัวของมันเองลักษณะเป็นเหมือนกับคุกที่เอาไว้ขังนักโทษทางการเมืองคือใครก็ตามที่ไม่พอใจรูปแบบการปกครองของประเทศฝรั่งเศสใครที่หือที่หากับรัฐบาลใครที่ไม่ชอบใจฐานันดรต่างๆก็จะถูกจับมาขังไว้ที่นี่ แต่ก็อย่างที่เล่าในบทที่1ก็คือทุกวันนี้แค่หาเช้ากินค่ำก็ลำบากจะแย่อยู่แล้วไม่มีใครว่างขนาดจะไปกินอุดมการณ์แทนข้าวไปรวมตัวกันเอามือเท้ามาตบรัวๆแล้วก็ใส่เสื้อสีเพื่อชุมนุมอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคุกนี้เนี่ยมันก็เลยแทบจะว่างเปล่าด้วยซ้ำโดยตอนที่คณะประชาชนบุกไปถึงคุกเนี่ยที่คุกรองรับนักโทษเอาไว้แค่7คนเท่านั้น4คนแรกจะเป็นพวกนักปลอมแปลงเอกสาร2คนในนั้นเป็นพวกวิกลจริตแล้ว1คนที่เหลือจะเป็นท่านเขาท่านเขานี่น่ารักหน่อยท่านเขาเนี่ยถูกจับมาเพราะว่าช่วยเหลือน้องสาวตัวเองที่หนีจากสามีใจร้าย ทีนี้นอกเรื่องแบบเกี่ยวข้องนิดนึง ก็คือในตัวเกม Assassin's Creed Unity เนี่ยน้องๆจะได้เจอผู้คนที่อยู่ในประวัติศาสตร์จริงๆ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือมากีเดอซา มากีเป็นนักคิดนักเขียนคนสำคัญของฝรั่งเศสในช่วงเวลานั้น โดยผลงานของเขาจะเน้นไปที่เรื่องราวอีโรติกแบบสุดๆ แล้วก็การบูชาอิสรภาพแบบสุดโต่ง แล้วที่ผมบอกว่ามันเกี่ยวกันนิดๆ เพราะว่าตัวมากีเองก็ติดคุกอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน โดยเขาถูกภรรยาแจ้งข้อหาว่าใช้ความรุนแรงทางเพศ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก่อเรื่องความวุ่นวายในคุก ก็เลยถูกย้ายไปที่อื่นแค่ 3-4 วัน ก่อนที่จะมีการบุกคุกเท่านั้นเอง ที่จริงเรื่องราวของนักโทษทั้ง 7 คนเนี่ยไม่มีความสลักสำคัญอะไรเลย เพราะว่าพอกลุ่มของประชาชนบุกเข้ามาที่คุก นักโทษได้รับการปล่อยตัวแค่แวบเดียว แล้วก็ถูกจับยัดเข้าไปเหมือนเดิม มีเฉพาะท่านเขาคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับการปล่อยตัวแบบถาวร ทีนี้กลับมาเข้าเรื่อง ประชาชนบุกมาที่คุกเบสติลเนี่ยไม่ได้มาปล่อยตัวนักโทษ แล้วก็ไม่ได้มาสนใจเรื่องราวของสัญลักษณ์ทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น เข้ามาที่นี่เพราะว่ามันมีข่าวลือว่าที่นี่เนี่ยมีการเก็บดินปืนจำนวนมากเอาไว้ แล้วก็มีทหารเฝ้าอยู่แค่ 80 กว่าคนเท่านั้น ดังนั้นนี่จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้รับดินปืนเพื่อไปใช้กับปืนที่พวกเขามีอยู่แล้ว ทีแรกเหตุการณ์ที่นี่เหมือนจะจบลงด้วยดีแบบตอนที่ไปเยี่ยมค่ายทหาร เพราะว่าพัสดีของคุกเนี่ยก็ออกมาเจรจากับกองทัพของประชาชน แต่ว่านั่นเป็นแค่การถ่วงเวลาเท่านั้นเอง เพราะว่าพัสดีเนี่ยต้องการจะดูกระแสของสังคมว่าตกลงแล้วเขาควรจะทำยังไงดี คือเหมือนกำลังชั่งใจว่าตัวเองจะยอมอ่อนข้อแล้วก็ปล่อยให้ประชาชนยึดคุกไปง่ายๆ หรือว่าจะต้องรักษาหน้าที่ของตัวเองให้ดีๆ ป้องกันคุกเอาไว้ให้ได้ คือเขายังไม่รู้ว่าทหารจะเอายังไง เขายังไม่รู้ว่ารัฐบาลจะเอายังไง ทางสภาจะเอายังไง แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตกลงแล้วประชาชนจะลุยถึงขนาดไหนเพื่อให้ได้คุกนี้มา แต่สุดท้ายพอกองทัพประชาชนรู้ว่าพัสดีเนี่ยไม่ยอมให้ยึดคุกง่ายๆแน่ ก็เลยเกิดการโจมตีขึ้น แล้วนี่ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์นองเลือดที่มีประชาชนตายเป็นร้อยๆคน ทีนี้พอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศ พระเจ้าหลุยที่ 16 ซึ่งตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นกษัตริย์เนี่ย ก็รู้แล้วว่าประชาชนของตัวเองเนี่ยมีเรื่องที่จะบอก มีสิ่งที่อยากจะพูด แล้วก็มีสิ่งที่พวกเขาต้องการ พระเจ้าหลุยที่ 16 ก็เลยเปิดพระราชวังแวร์ซาย แล้วก็เรียกประชุมสภากันที่นั่น โดยในตอนนั้นสภาของฝรั่งเศสเนี่ยเกิดจากการรวมตัวของผู้แทนจากทุกฐานันดรมารวมตัวกันตั้งเป็นสภาของประเทศขึ้นมา ทีนี้ค่อยๆไล่กันไป ฐานันดรที่ 1 ก็คือพวกนักบวชเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้นทั้งประเทศประมาณ 10,000 คน ใน 10,000 คนนั้นได้มีการส่งตัวแทนเข้ามาในสภาทั้งหมด 291 คน ฐานันดรที่ 2 พวกขุนนางแล้วก็ชนชั้นสูง ซึ่งมีจำนวนอยู่ประมาณ 400,000 คนทั่วทั้งประเทศ ได้ส่งผู้แทนของตัวเองเข้ามาในสภา 270 คน และฐานันดรที่ 3 ฐานันดรสุดท้ายก็คือประชาชนทั่วไป ซึ่งมีทั้งหมดทั้งประเทศ 25 ล้านคน แต่ว่าได้ส่งตัวแทนเข้ามาในสภาแค่ 585 คน คือแน่นอนว่า 585 คนเนี่ยมันเยอะอยู่ มันเยอะกว่าจำนวนคนของฝั่งฐานันดรที่ 1 กับที่ 2 รวมกันด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดเรามองในแง่ที่ว่าเป็นตัวแทนของคนตั้ง 25 ล้านคนเนี่ย มันจะดูกระจิ๋วหลิวมากเลยนะในอัตราส่วนที่ได้มาใช่ไหมในขณะที่กลุ่มฐานันดรที่ 1 กับที่ 2 ซึ่งมีจำนวนน้อยกว่าเนี่ย แต่ได้ส่งตัวแทนเข้ามาในสภาจำนวนมหาศาลเลย พูดง่ายๆก็คือจำนวนคน 25 ล้านคนเนี่ยไม่ได้รับความสำคัญเท่ากับฐานันดรที่ 1 กับที่ 2 นั่นเอง ทีนี้เราแปะโป้งเรื่องจำนวนสสเอาไว้ก่อน มาดูเรื่องข้อเรียกร้องของประชาชนกัน ในตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ประชาชนต้องการก็คือการเปลี่ยนรูปแบบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยให้ไปเป็นการปกครองในระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นรูปแบบการปกครองเดียวกันกับที่อังกฤษกำลังใช้อยู่ในตอนนั้นด้วย ก็คือให้พระมหากษัตริย์เนี่ยปกครองประเทศตามปกติ แต่ว่าประชาชนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกัน ก็คือให้ตากฎหมายขึ้นมา1กฎหมาย แล้วทุกคนทั้งประเทศเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน ให้ยกเลิกระบบชนชั้นทิ้งซะ ระบบภาษีก็ขอให้ใช้ระบบเดียวร่วมกัน ก็คือทุกคนจ่ายภาษีในอัตราส่วนเท่าๆกัน อย่างการเลือกคนเข้ามาทำงานในสภาก็ขอให้เลือกที่ความสามารถ ไม่เอาเป็นเพราะว่าเป็นชนชั้นสูงเท่านั้น งานนี้เรียกว่าเรียกร้องกันยาวยาวไปถึงขอให้มีการปฏิรูปการศึกษา ให้มีการช่วยเหลือคนจน ให้มีการเยียวยาผู้ที่ผ่านภัยสงครามมา แต่ก็แน่นอนด้วยอัตราส่วนของฐานันดรต่างๆที่อยู่ในสภาเนี่ยทำให้ข้อเสนอนี้ไม่ได้รับการตอบรับ แล้วก็เลยเกิดเป็นการแยกตัวกันออกมา ในวันนั้นสภาผู้แทน 585 คนจากฐานันดรที่ 3 เนี่ยรู้แล้วว่าตราบใดที่ยังอยู่ในสภานี้พวกเขาจะไม่มีวันได้สิ่งที่พวกเขาต้องการ เขาก็เลยแยกออกมา แล้วก็ตั้งเป็นสภาผู้แทนราษฎรของฝรั่งเศส เฉพาะในส่วนของประชาชนฝรั่งเศสเท่านั้น แล้วในจังหวะนี้เองที่พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ทรงทำเรื่องผิดพลาด คือแทนที่พระองค์จะไปง้อให้สสทั้ง 585 คนเนี่ยกลับเข้ามาในสภากลับมานั่งคุยกันดีๆ พระองค์ดันไปบอกว่าถ้าเกิดออกไปแล้วก็ห้ามกลับเข้ามาอีก เรียกว่า unfriend กันไปเลยไม่คุยกันด้วยแล้วแบนจากสภาไปเลย ต่อไปสภาของประเทศฝรั่งเศสจะมีเฉพาะฐานันดรที่ 1 กับฐานันดรที่ 2 แน่นอนว่าการไปประกาศแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ประชาชน 25 ล้านคนลงความเห็นตรงกันว่าต่อไปสภาของฝรั่งเศสคือ 585 คนต่างหาก แต่ทีนี้ในแง่ของการปฏิบัติมันไม่ใช่ว่าแค่คน 585 คนบอกว่าอยากได้อะไรแล้วจะได้แบบนั้น มันเป็นเรื่องของหน่วยงานราชการ คนเก็บภาษี ตำรวจทหาร อะไรประมาณอย่างนั้นที่จะต้องรับเงื่อนไขต่างๆ รับนโยบายต่างๆ ไปปฏิบัติด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตราบใดถ้ามีแค่ 585 คนก็ไม่สามารถกำหนดนโยบายของประเทศได้ แต่ฝรั่งเศสไม่ได้สิ้นคนดีไปซะทีเดียว เพราะว่าภายหลังได้มีสสของฐานันดรที่ 1 ออกมาร่วมกับสภาประชาชนด้วยถึง 150 คน แล้วก็มีสสจากฐานันดรที่ 2 ออกมาร่วมด้วยอีก 2 คน ทีนี้อำนาจในสภาเลยตกอยู่ในมือของกองทัพประชาชนไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าต่อให้มีฐานันดรอื่นมาร่วมด้วย แต่ฐานันดรพวกนั้นก็เห็นด้วยกับกองทัพประชาชน แต่ว่าการปฏิวัติก็ยังดำเนินไปแบบเชื่องช้า แล้วก็เต็มไปด้วยความรุนแรง เพราะว่าพอเป็นแบบนี้ปั๊บบ้านเมืองเหมือนกับไม่มีขื่อมีแปอีกแล้ว เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชนชั้นสูงเนี่ยไม่สามารถอยู่ในประเทศนี้ได้อีก คือในขณะที่ยังไม่มีกฎหมายบังคับใช้ให้มีการเปลี่ยนรูปแบบการปกครองเนี่ย ประชาชนทั่วไปก็เริ่มออกแนวใช้ความรุนแรง มีการไล่ถล่มบ้านของพวกชนชั้นสูง ชนชั้นสูงจำนวนมากมาย 7-8 หมื่นคนเนี่ยต้องลี้ภัยไปอยู่ประเทศอังกฤษ คืออยู่ไม่ได้แบบอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดชนชั้นสูงคนไหนพยายามจะใช้อภิสิทธิ์ของตัวเองในแบบเดิมๆเนี่ย ก็จะถูกพวกประชาชนเนี่ยไล่เผาคฤหาสน์ยึดที่ดินอะไรประมาณแบบนั้นไปเลย โดยสิ่งที่น่าสนใจก็คือจนถึงตอนนี้พระเจ้าหลุยที่ 16 ก็ยังอยู่ดีตามปกติ อาจจะมีต้องย้ายจากพระราชวังแวร์ซายไปพักที่นู่นพักที่นี่บ้างเพื่อหลีกหนีความรุนแรงตามท้องถนน แต่ว่ากองทัพประชาชนไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ท่านอยู่แล้ว คืออย่างที่บอกประชาชนต้องการให้มีกษัตริย์อยู่ต่อไป แต่ว่าต้องการรัฐธรรมนูญที่เป็นธรรมเท่านั้นเอง ดังนั้นพระเจ้าหลุยที่ 16 แล้วก็พวกเชื้อพระวงศ์ก็เลยยังปลอดภัยอยู่ จนกระทั่งเข้าสู่ยุคที่มีชื่อว่าลากองเปอร์ ผมไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่เซ็กซี่ คือเวลาได้ออกเสียงไม่ว่าจะออกถูกหรือออกผิด ก็รู้สึกเซ็กซี่เนี่ย ลากองเปอร์ <laughs> ชอบนะลากองเปอร์ ลากองเปอร์ แปลเป็นไทยว่ายุคสมัยแห่งความหวาดกลัว เอ๊ะแปลอย่างนั้นไม่ถูกสิ ลากองเปอร์ แปลตรงๆชัดๆ แปลว่าความกลัวที่ยิ่งใหญ่ สมัยนั้นถูกเรียกว่าอย่างนั้น แต่คนที่กลัวไม่ใช่ชนชั้นสูง ต้องกลัวประชาชนทั่วๆไปจะมาเผาคฤหาสน์หรือว่าไม่ใช่พระมหากษัตริย์ ต้องกลัวประชาชนมาบุกพระราชวัง แต่ว่าคนที่กลัวกลับเป็นประชาชนชาวฝรั่งเศสเอง ความเก๋มันอยู่ตรงนั้น คือประชาชนตอนนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกลัวอะไรด้วยซ้ำ เพราะว่าเขามีจำนวนเยอะที่สุดในประเทศ แล้วก็ครองอำนาจในสภา แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือการแทรกแซงจากต่างประเทศนั่นเอง คือในตอนนั้นฝรั่งเศสเองก็ยังมีสงครามรอบด้าน โดยเฉพาะกับอังกฤษที่เป็นคู่แค้น รวมถึงในประเทศเองก็ยังมีความวุ่นวายประชาชนไล่ฆ่ากันเองอีก เพราะฉะนั้นจึงเหมาะมากสำหรับการที่จะถูกแทรกแซงจากภายนอก รวมถึงมันมีข่าวลือเกิดขึ้นด้วย เป็นข่าวลือที่ดังขึ้นมาจากคุกในปารีสซึ่งเอาไว้ขังชนชั้นสูงโดยเฉพาะ ทีนี้เรื่องราวตรงนี้มันมีหลายเวอร์ชันมาก ผมขอเล่าในเรื่องราวที่เป็นเวอร์ชันที่ผมอ่านเจอมาแล้วกันนะ ในเวอร์ชันนี้เรื่องราวเริ่มต้นตรงที่ว่ากลุ่มนักโทษชนชั้นสูงในคุกเนี่ยต่างพร้อมใจกันตะโกนลั่นคุกเลยว่า Vive les Autrichiens ผมคิดว่าผมไม่น่าจะออกเสียงถูกแล้วถ้าเกิดว่าให้ออกเสียงใหม่ก็คงจะไม่เหมือนเดิม เอาไปว่ามันแปลว่าชาวออสเตรียจงเจริญ โดยเสียงตะโกนนี้กลายเป็นที่ไปที่มาของข่าวลือว่าประเทศออสเตรียอาจจะเข้ามาแทรกแซงประเทศฝรั่งเศส โดยมาควบคุมความวุ่นวาย แล้วทำให้ประเทศฝรั่งเศสกลับไปปกครองในรูปแบบเดิม ทีนี้คำถามอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไมต้องเป็นประเทศออสเตรีย ซึ่งคำตอบก็อยู่ตรงที่ว่าประเทศออสเตรียเป็นประเทศบ้านเกิดของพระราชินีมารีอองตัวเนต ย้อนเวลากลับไปตอนที่มารีอองตัวเนตอยู่ในประเทศของตัวเองเนี่ย ตอนนั้นเธออายุแค่ 14 เท่านั้น แล้วก็ถูกยกให้มาแต่งงานกับพระเจ้าหลุยที่ 16 ที่ประเทศฝรั่งเศสเพื่อเป็นการปองดองประเทศกัน ทีนี้พอประเทศของสามีกำลังอยู่ในความวุ่นวายเนี่ย ก็เลยมีข่าวลือว่าพระนางมารีอองตัวเนตเนี่ยกำลังส่งสารลับให้ประเทศบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยช่วยยกพลมาช่วยสามีตัวเองหน่อย แล้วเจ้ากองทัพออสเตรียเนี่ยแหละครับที่เป็นความหมายของลากองเปอร์ที่ทำให้ชาวฝรั่งเศสเนี่ยรู้สึกหวาดกลัว ทีนี้กองทัพออสเตรียเองก็มีการขานรับต่อคำเรียกร้องนี้ แล้วก็มีการจัดเตรียมทัพเตรียมจะบุกมาที่ฝรั่งเศสด้วยเหมือนกัน ทีนี้ในระหว่างทางที่กองทัพออสเตรียยังมาไม่ถึงฝรั่งเศสเนี่ยพวกเขาก็เป็นกังวลเป็นห่วงความปลอดภัยของพระเจ้าหลุยที่ 16 แล้วก็พระนางมารีอองตัวเนต คือพอพวกเขาเคลื่อนพลปั๊บประชาชนชาวฝรั่งเศสจะรู้ทันทีว่าออสเตรียกำลังจะบุกไปช่วยพระมหากษัตริย์ของพวกเขาเพื่อยุติความวุ่นวายในประเทศ เขาก็เลยกลัวว่าประชาชนชาวฝรั่งเศสอาจจะหันไปหือไปหา หรือทำอะไรรุนแรงกับพระราชินีแล้วก็กษัตริย์ของพวกเขาซะเอง ดังนั้นประเทศออสเตรียก็เลยส่งสารมาก่อน โดยสารนี้เป็นสารขู่ประชาชนชาวฝรั่งเศสทั้งประเทศว่าห้ามใครใช้ความรุนแรงกับพวกพระราชวงศ์เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นพอกองทัพออสเตรียไปบุกตีฝรั่งเศสได้สำเร็จ ใครที่ใช้ความรุนแรงกับพวกราชวงศ์จะต้องถูกลงโทษ แต่อย่าลืมว่าตอนนั้นประชาชนกำลังกุมอำนาจสูงสุดของประเทศ พวกเขากำลังไล่บี้พวกชนชั้นสูงอย่างสนุกสนานอยู่เลย แล้วจู่ๆมาโดนขู่ ขู่อย่างนี้ปั๊บก็กลัว กลัว แต่กลัวมากเข้าก็เลยกลายเป็นโกรธ เลยกลายเป็นว่าสารขู่นั้นได้ผลตรงกันข้าม เพราะว่ากลายเป็นการยุให้ประชาชนไปบุกจับตัวพระเจ้าหลุยที่ 16 แล้วก็พระนางมารีอองตัวเนตมาตัดหัวด้วยเครื่องกิโยตินแทน ทีนี้เท่ากับเราจบในส่วนของบทที่ 2 แล้ว แต่ว่าในส่วนของบทที่ 3 เนี่ย ผมขอแปะป้องไว้ แล้วก็ยกยอดไปเป็นวิดีโอหน้า โดยวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวในช่วงท้ายๆของการปฏิวัติฝรั่งเศสแล้ว แล้วก็น่าจะครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดที่จำเป็นจะต้องรู้ก่อนที่จะเข้าไปเล่นในส่วนของตัวเกมจริงๆ อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม